วันนี้อากาศดี เลยพากันเดินขึ้นภูเขาหน่อยนะคะ ภูเขาลูกนี้จะเป็นภูเขาประจำหมู่บ้านสตริกเกน
Watch out for the snakes, Peter. The adders.
ให้ดูเต็มๆนะคะ เดี๋ยวจะไปดูดงบนภูเขาอีกครั้งหนึ่ง ดอกเขาจะสวยมาก สีเหลือง สะท้อนกับแสงอาทิตย์ สวยงามมาก เดินไปเรื่อยๆนะคะ เหมาะกับการออกกำลังกายตอนช่วงสายๆหน่อย สกอตแลนด์ถ้าหน้า ถ้าหน้าร้อนของสกอตแลนด์นี่ อากาศจะดีเย็นสบายนะคะ ดอกไม้ขึ้นสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นดอกดินดอกหญ้า ก็จะบูมไปหมดนะคะ Love สกอตแลนด์ก็ตรงนี้แหละ นี่นะคะ ระหว่างทางที่เราเดิน สวยจริงๆ
Is it on like?
Go to boot. Oh, yeah, thing. เชิญชมนะคะ เรากำลังเดินขึ้นภูเขาของหมู่บ้าน มันจะมีดอก bush Funbush เขาเรียก Funbush นะคะนี่ Funbush Funbush มีคนหัวเราะอีก Funbush นะคะ ไปดูนะคะ ลูกกับพี่น้อง ดูนะพี่น้อง ให้มันสวยอย่างนี้ ดู โอ้คุ้มค่ากับการขึ้นภูเขาวันนี้ สวยมาก สวยจริงๆ ภูเขาทั้งลูกเลย ให้ดูวิวเต็มๆ เดี๋ยวต้องขึ้นไปอีกทีนึง ให้ดูเต็มๆเลยนะคะ ดูสิคะพี่น้อง งามบ่พี่น้องเอ้ย เมืองสกอตแลนด์ เมืองสกอตแลนด์หน้าร้อน อากาศดีมาก ดอกไม้ ดอกสีเหลืองเต็มภูเขาเลยค่ะ ขึ้นไปอีกนะคะ ใครมาสกอตแลนด์ช่วงหน้าร้อนนี่อากาศดีมากเลยนะ โอ้ยดูเต็มๆเลย สวยงามมากนะคะ ให้บนภูเขาเนี่ยเราก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ มันก็ไม่สูงมากเป็นภูเขาเตี้ยๆ แต่ว่าดอก Funbush นี่ ขึ้นเต็มเลยนะคะ เป็น yellow สีเหลือง ให้ดูบรรยากาศข้างนอก บรรยากาศ อากาศดีมาก ในทุกที่ที่เราเดินไป คือมีแต่ดอกไม้ ดอกสีเหลืองเหลือง ขึ้นสูงไปเรื่อยๆนะคะ ให้ดูอีก อยู่บนยอดเขาก็จะมีสัญลักษณ์ก็คือ จะมีฮอส ก็จะทำหินเป็นม้าสีขาวไว้ โอ้ยเหนื่อย ใกล้จะถึงยอดแล้ว ให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อน เนี่ยฮะระหว่างทางที่เดินมา ขนาดภูเขาไม่สูงนะเนี่ย แต่ก็เหนื่อย เหนื่อยหอบเลย โอ้ยสะอ่อนดอกไม้สีเหลืองนี่ดี Funbush นี่ สวยจริงๆ ดูสิ ดูธรรมชาติไปก็หายเหนื่อย มาเด้อผู้ใดสิมายามสกอตแลนด์ ช่วงหน้าร้อนนี่ มาได้เลยจ้า ขึ้นไปอีก ยิ่งสูงยิ่งสวย เขาเรียกว่า ไม่ใช่ยิ่งสูงยิ่งหนาว ยิ่งสูงยิ่งสวย เห็นใกล้จะถึงก้อนหินสีขาวแล้ว ก็จะทำเป็นรูปม้าเอาไว้นะคะ นี่ค่ะ ให้ดูบรรยากาศข้างล่าง ในที่สุดก็มาถึงยอด เขาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นหินขาว ที่เขาทำเป็นรูป ม้า เธอมองมาจากหมู่บ้านเรา มันก็จะเป็นรูปม้านะคะ นี่คือหัว นี่ส่วนหัว นี่ส่วนตัว ใหญ่มาก ใหญ่จนมอง ทะลุภูเขาได้เลยอะ ตัวแล้วก็ขา จะอยู่ด้านล่าง นี่ค่ะ มองลงไป ดอกไอ้ ที่เขาเอาไปทำน้ำมันนะคะ สีเหลืองๆเขาเรียก ดอก โอ้ยเหนื่อย ดอกซีลีฟ ออยนะคะ เข้าไปทำน้ำมัน เวลามันบูมแล้วมันจะสวย เป็นสีเหลืองไปหมดเลย เต็มท้องทุ่ง Oil leaf sea เขาเรียก อันนี้ก็จะเป็น Funbush สีเหลืองๆเต็มภูเขาเลยนะคะ ลูกนึง มีแต่สีเหลืองทั้งนั้นเลยแหละ เห็นดอกชัดๆมันจะสวยมาก นี่แหละเด้อพี่น้อง คนไทยในต่างแดน เวลาว่างๆก็หาหม่องสวยหม่องงามเบิ่งเด้อจ้ะ งามหลาย เหนื่อยไหมที่รัก <laughs> เดินขึ้นเขา นะคะ นี่คือ นี่คือยอดเขา บรรยากาศสวยงาม จะเห็นหมู่บ้านของเราเนี่ยค่ะ เห็นไหม หมู่บ้านของเราริบๆนั่น หมู่บ้านที่เราอาศัยอยู่ สติ๊กคริน เบชบระ อาบดีนเชียร์สกอตแลนด์ คนก็เดินออกกำลังกายกัน นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย คนไทยในต่างแดน ใครว่าไปหาเห็ดยามหน้าเห็ดกะ มาหาขึ้นเขา เบิ่งดอกไม้ ไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งความสวยงามของประเทศเขา เพราะว่าบ้านเฮามันก็มีอยู่ บ่ไกลโตคือเขา ถ้าบ้านเฮาอยากไปเบิ่งก็ต้องไปเบิ่งไกลๆ นำภูขอกภูเขาไป อันนี้ธรรมชาติของเขามันจะอยู่ใกล้ๆโต คนอยู่หม้องใด ธรรมชาติมันก็อยู่ใกล้ๆ เวลาย่างออกกำลังกายก็เห็น ดอกไม้ดอกไหลงามๆ ซี้ล่ะค่ะ งามเนาะ กวางก็หลาย กระต่ายก็หลาย อันนี้เทิงยอดเขาแล้วเด้อนี่ งามบ่จ้า งามบ่จ้าพี่น้องเอ้ย ให้เบิ่งวิวงามๆเนาะ ถ้าหมู่บ้านเจ้าของนี่แหละ ผู้ใดมักก็ฝากเบิ่งแหน่เด้อจ้า กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องครัวคุณยายช่องน้อยๆแหน่ เฮ็ดเพื่อเก็บวิดีโอไว้ท่าเบิ่งเป็นส่วนตัวนำเด้อจ้า ถ้าผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้า สำหรับช่องครัวคุณยายช่องน้อยๆ บางมื้อก็เฮ็ดกับข้าว บางมื้อก็บ่ได้เฮ็ดเด้อจ้ะ มีเวลาก็เฮ็ด ถ้าคุณยายมีเวลาก็เฮ็ด บ่มีเวลาก็หาย่างเบิ่งดอกไม้ดอกไหลไปจั่งซั้นเด้อจ้ะ นี่ค่ะงามบ่ กลิ่นหอมของดอกไม้ อ้าวได้เวลาแล้วกำลังจะเดินลงแล้วทีนี้ คนนั่งรอข้างล่าง เดินลงเขาก่อน เอาไว้แค่นี้ หินแกรนิตเยอะมากภูเขาลูกนี้ เขาถึงเอามาเรียงกันเป็นรูปม้า ตัวเบลอเลย เพราะมันเป็นหินสีขาวหินแกรนิต ที่นี่สมัยโบราณเขาจะเอาแกรนิตทำบ้านนะ สมัยโบราณคนสกอตแลนด์ เอาละค่ะ สิ้นสุดการตามหาภูเขาสีเหลือง ลงมาแล้วนะคะ สิ้นสุดการตามหา การพิสูจน์ภูเขาสีเหลือง เราจะได้รู้ว่าทำไมมันถึงเป็นสีเหลืองทั้งภูเขา ก็เพราะอย่างนี้นี่เองคือดอก Funbush Funbush สกอตแลนด์เขาเรียกนะคะ แต่อีกชื่อก็ไม่รู้ชื่ออะไรนะ เดี๋ยวต้องไปหาใน Google เขาเรียก Funbush สกอตแลนด์ ติดตามดูได้ในช่องครัวคุณยายนะคะ ภูเขาสีเหลืองเราก็มาพิสูจน์แล้ว มันคือดอกไม้นี่เอง เต็มภูเขาเลย ดอก Funbush ดอกพวกนี้ก็จะทำเป็นรั้วนะคะ คนสกอตแลนด์เขาจะมาทำเป็นรั้ว เพราะว่ามันจะเป็นหนามแหลมคม กันสัตว์กันอะไรเข้าสวนเลือกนาของเขาได้ มันจะมีหนามแหลมๆนะคะ แต่ดอกมันจะสวยมาก หนามแหลม Funbush เขานิยมทำเป็นรั้ว รั้วสวน รั้วไร่นาเขา นี่ค่ะ นี่จะเป็นแนวสวนของเขาหมดเลย เวลามันเป็นดอกแล้วมันจะสวยงาม เราไปพิสูจน์แล้วว่ามันคือดอกไอ้นี่นี่เองสีเหลืองทั้งภูเขาเลย สวยมาก มองแต่ไกลๆจากหมู่บ้านมันจะเป็นสีเหลืองทองหมดเลยทั้งลูกเลยนะคะ ภูเขาลูกนี้ เราขึ้นมาทุกสองสามปีก็ขึ้นมาดูที มันก็ยังสวยเหมือนเดิมนะคะ ให้เห็นความงามชัดๆเลย สวยงาม โอ้ยสะอ่อนเนาะพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ที่เป็นงามหลายคักจ้ะถ่ายถ่ายให้เบิ่งชัดๆเลยค่ะ งามบ่พี่น้อง
Daisies.
ดอกอะไรเนี่ย สวยจัง มันจะเป็นดอกหญ้าหรือดอกอะไรเนี่ย ขุดไปปลูกดีไหม <laughs> ความคิดไร้กาจมากปลูกไปปลูก ดอกอะไรสีม่วงนี่สวยจัง